รองเจ้าคณะภาค 17 และผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาร่วมบวชป่าใหญ่ผืนสุดท้ายของตำบลบางทองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาร่วมกับชาวบ้านโครงการท้องถิ่นไทยร่วมใจพักรักพื้นที่สีเขียวถวายเป็นพระราชกุศล พระเทพปัญญาโมลีรองเจ้าคณะภาค 17 ประธานสงฆ์ในพิธีบวชป่าณบริเวณป่ายางหมู่ที่ 2 บ้านบางทองอำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงาโดยมีนายประยุนรัตนเสนีผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาเป็นประธานพิธีเปิดโครงการท้องถิ่นไทยร่วมใจพักรักพื้นที่สีเขียวถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 พรรษา
วันนี้ต้องขอบคุณ
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา
พร้อมด้วยนางมีนารัตนเสนีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพังงา
พร้อมคุณนายนะครับของพวกเราของลูกหลานเราใน
ผู้บริหารสมาชิกสภาข้าราชการ
100 ปีพันปีข้างหน้า
พนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบางทอง
นั่นเป็นความคิดที่ นั้นเป็นความคิดของท่านวิชัยการคงนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงาน
ผู้แทนส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนชาวบางทองและนักปั่นจักรยานกว่า 200 คน
ท่านเจ้าภูมิภาคที่ 5และพวกเราก็เห็นด้วยท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลก็ให้ความสำคัญ
จากกิจกรรมปั่นใจพักอนุรักษ์ป่ายางซึ่งจัดโดย
ท่านนายอำเภอ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางทองเข้าร่วมบวชป่าในครั้งนี้
นะครับท่าน
นายนิโรธเกตแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางทองกล่าวว่าป่าไม้เป็นทรัพยากรธรรมชาติอำนวยประโยชน์ทั้งทางตรงและทางอ้อมแก่มนุษย์รักษาดุลธรรมชาติควบคุมสภาพดินฟ้าอากาศการเพิ่มประชากรการขยายตัวทางเศรษฐกิจและอุตสาหกรรมเป็นแรงผลักดันการบุกรุกทำลายป่าจนเสื่อมโทรมองค์การบริหารส่วนตำบลบางทองจึงร่วมกับประชาชนดำเนินการบวชป่าในครั้งนี้ขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเพื่อให้ชุมชนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่าและมีจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมและเพื่อเป็นการบุกเบิกแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ตำบลบางทอง สำหรับพื้นที่ป่าดังกล่าวเป็นหมู่ไม้ยางขนาดใหญ่ 2-3 คนโอบจำนวนมากบนภูเขาที่เหลือเพียงแห่งเดียวของตำบลบางทองที่มีต้นไม้อายุนับร้อยปีขนาดนี้ซึ่งบริเวณรอบๆเป็นสวนยางพาราและสวนปาล์มน้ำมันของชาวบ้านไปหมดแล้ว ซึ่งต้นยางเกือบทุกต้นมีรอยเจาะบริเวณรอบๆต้นและจุดไฟเผาเพื่อเอาน้ำมันยางซึ่งชาวบ้านบอกว่าเป็นคนนอกพื้นที่ที่เข้ามาเผาเอาน้ำมันไปโดยผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาและท่านเจ้าคุณรองเจ้าคณะภาค 17 ร่วมกับชาวบ้านใช้ผ้าจีวรบวชต้นไม้ใหญ่ทุกต้นและขอให้ทุกคนช่วยกันรักษาไว้เป็นมรดกให้ลูกหลานต่อไป
ครับ ลำดับต่อไปนะครับใครขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพังงาท่านเจ้าคุณ รองเจ้าคณะภาค 17 แล้วก็ไปบวชนะครับส่วนพิธีสงฆ์หลังจากบวชเสร็จเดี๋ยวเราดำเนินการต่อนะครับเพื่อท่านผู้ว่าต้นด้านข้างนะครับ ช่วยกันบวชเลยครับช่วยกันบวชได้เลยครับ บวชเสร็จแล้วค่อยเขียนชื่อทีหลังก็ได้นะครับที่ต้นไม้เรามีปากกาให้ท่านอยู่นะครับ อีกพันปี